มีความสุขกันทุกคน <coughs> ดูดีๆนะพระเราชีเราพิจารณาปฏิสังขาอยู่อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งตั้งแต่ตื่นขึ้นมา เรารีบวิเคราะห์กายของเราใจของเราให้เป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการทำความเข้าใจ ไม่ใช่ว่าไปเลือกกาลเลือกเวลา ใจเกิดอย่างไรการก่อตัวของใจเป็นอย่างไรอะไรคือส่วนปัญญา ส่วนสติที่เราสร้างขึ้นมากลายเป็นปัญญาได้อย่างไร การทำความเข้าใจ ภาษาธรรมภาษาโลก <coughs> ใจเกิดนั่นแหละเขาเรียกว่าอัตตาเกิด ถึงไม่ยึด เพียงแค่การเกิดการปรุงการแต่งเขาเรียกว่าอัตตาเกิด อัตตาอัตตาเกิด ทั้งตัวทั้งตนนี้เขาเรียกว่า อัตตาตัวตนในในระดับเปลือก ในระดับของสมมุติ การก่อตัวของใจอีก อัตตาเกิด <coughs> เกิดแล้วยังไม่พอยังไปรวมกับขันธ์ห้ามาปรุงแต่งใจรวมกันไปอีกหลายชั้น กว่าจะค่อย ขัดเกลา เลาะลงไปเรื่อยๆนี่ก็ต้องใช้ตบะบารมีอย่างแรงกล้า ความเสียสละความอดทนการสังเกตการวิเคราะห์การดับการละการเจริญพรหมวิหาร ค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็เห็นการเกิดการดับเข้าใจในความหมายของคำสอนของพระพุทธองค์ ความขยันหมั่นเพียรของเรามีเต็มเปี่ยมหรือเปล่าความรับผิดชอบของเรามีเต็มที่หรือไม่ ไม่เห็นแก่ตัว ความเสียสละ มีพรหมวิหารความเมตตามองโลกในทางที่ดีคิดดี จน ดับความเกิดได้ละความเกิดได้หนุนกำลังสติปัญญาไปเกิดแทนได้ทุกเรื่อง ด้วยปัญญาสนุกสร้างบุญสร้างอานิสงส์กันสร้างบารมีกัน แต่เวลานี้เราสร้างบารมีสร้างอานิสงส์กันทั้งทั้งก้อน ทั้งใจทั้งขันธ์ห้าทั้งสติปัญญาร่วมกันไปหมดเราไม่ได้คลายใจออกรับรู้ในสิ่งที่เราทำ เพราะว่ายังไม่ถึงเวลานะมั้งเนาะ <coughs> ถึงเวลาก็ต้องรู้ต้องเห็นต้องเข้าใจ ตราบใดที่ยังดำเนินอยู่ วันนี้ก็เป็นวันที่เท่าไหร่ที่สองเนาะวันที่สองสองพฤษภา ใกล้จะถึงวันที่หนึ่งวันแจกทานใหญ่มหาทานใหญ่ เชิญพี่น้องเราทุกคนมาร่วมกันมาร่วมมารวมมาสร้างมาแจกทานกัน ญาติโยมท่านใดใครตั้งโรงทานมาตั้งโรงทาน วันนั้นก็ ญาติโยมมารวมกันเยอะมารวมกันเยอะ <coughs> สงสัยคงจะได้ เอาทหารมาดูแลมาดูแลความเป็นระเบียบเรียบร้อย เวลาแจกทาน แจกทานที่ใดนี่คนทานคนแจกคนให้ทานนี่ เหมือนกับจะโดนเหยียบ รุมเข้ามาลุมเข้ามาเอาไว้ไม่อยู่ทุกที่ ถ้าไม่ไม่จัดระบบระเบียบดีๆเนี่ยก็คนแจกทานเนี่ยตายเลยก็มีโดนเหยียบ คน จีนก็ถึง ขึ้นไปโปรยทานอยู่ข้างบนเวลาเทกระจาดเนี่ยขึ้นไปโปรยทานเขาป้องกันคนเหยียบ เพราะว่ากิเลสของคนนี่ลุมล้อมเข้ามา คนน้นบ้างคนนี้บ้างเนี่ยคนทานอยู่ตรงกลางเนี่ย ถ้าไม่วิ่งหนีก่อนนี่ตายก่อนเพื่อน เป็นทุกที่ ทำบุญแจกทานเป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้องทานกิเลสของเราด้วย กิเลสเกิดขึ้นเราก็รู้จักละรู้จักดับรู้จักหยุดรู้จักยับยั้ง รู้จักพิจารณาแก้ไขปรับปรุง อย่าลืมอย่าลืมแม่ชีน้ำช่วยบอกทางโน้นโดยว่าโรงศพเหลืออยู่สามโรงเองนะ เดี๋ยวไม่ทันนะ ช่วยช่วยกระตุ้นทางโน้นให้ส่งมาให้เร็วหน่อย ตายกันเยอะแยะตายกันเร็วไวจังแต่ละวันแต่ละโรงแต่ละโรง หมดเข้าไปสามร้อยสามสิบกว่าโรงแล้ว ยังไม่ถึงสามปีดี ทำบุญ เราสร้างอานิสงส์ใหญ่ ตายไปเราก็มอบโลงศพให้ มอบเงินเป็นกองทุนให้ไปทำฌาปนกิจศพ ละห้าพันบาท แล้วก็ผ้าไตรจีวรธูปเทียนอีกครบบริบูรณ์อันนี้เป็น เราตั้งบุญลอยเอาไว้ถึงเวลาก็มีคนมารับเอา ดึกดึกดื่นดื่นก็มาไม่ว่า ฝนตกก็มาถ้าถึงเวลา มันเราก็ได้อานิสงส์ได้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับขึ้นมา เวลานี้ก็กำลังจะเริ่ม เริ่มทำมหาเจดีย์ใหญ่สร้างเจดีย์ใหญ่ กำลังขุดลอกคลองถมที่ อีกประมาณสักเดือนหรือเดือนกว่า ถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรก็คงจะ ปรับที่ก็คงจะเสร็จ วิศวกรต่างๆก็รอที่จะมา ลงเสาเข็มมาเจาะดินเทดิน เสาเข็ม ทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นบุญเป็นอานิสงส์ใหญ่ฝากเอาไว้ ก็ขอเชิญพี่น้องเรามีโอกาสมาร่วมกัน มาร่วมมารวมพลังจากน้อยๆนี่แหละ คนละบาทสองบาท ก็ได้อานิสงส์ใหญ่ วางรากฐานหนักแน่น คนใจบุญในประเทศไทยเยอะแยะ เราคนละบาทก็พอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเรามีโอกาสได้ทำบุญได้ทำบุญให้ทานถวายทาน แต่ขาดการ ขัดเกลาขาดการดับความเกิดละกิเลสตัวภายในตัวปัญญาสูงสุด หรือเรียกว่าวิปัสสนาญาณ เราต้องรู้จักมาอบรมใจเจริญสติอบรมใจ อ่ะว่ายังไงอ่ะทำบุญให้คุณยายคุณยายจากไป เพิ่งมาเผาศพอยู่ที่วัดเรา คุณยายคุณแม่ลำรันจวน เป็นคนใจบุญพาลูกหลานสร้างบุญสร้างอานิสงส์มาตลอด <coughs> มาทำบุญกันมาสร้างอานิสงส์กัน อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่ง ความตายไม่ได้เลือกกาลเลือกเวลาไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ นี่แต่เราต้องเห็นความเกิดความดับภายในของเราคือเห็นจิตใจของเรา เราต้องดู รู้ให้เท่าทัน การเกิดของวิญญาณในกายของเราเป็นอย่างไรวิญญาณในกายของเราทำไมถึงไปหลงทำไมถึงเกิดอัตตาตัวตนตัวไหนที่เราจะเอาเข้าไปดูนี่แหละตัวสติที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละ ส่วนมากสร้างกันได้นิดๆหน่อยๆปล่อยปละละเลยไม่รู้จักสร้างให้ต่อเนื่องไม่รู้จักเอาไปใช้เอาไปทำการทำงาน เอาไปแก้ไขใจ ใจมันก็ รักผิดถูกชั่วดีเขาก็มีอยู่ แต่ ใจไปแก้ใจนั้นไม่ได้มีตั้งแต่หยุดระงับเลยดับเลยต้องเจริญสติเข้าไปชี้เหตุชี้ผลเห็นเหตุเห็นผล แยกคลายออกตามดูรู้ความเป็นจริงจนใจยอมจำนนยอมรับความเป็นจริงเราก็ดับความเกิดของใจ แต่ละชั้นแต่ละชั้น การพูดง่ายอยู่สำหรับบุคคลที่มีความเพียรผ่านมาแล้ว แต่มันยากสำหรับบุคคลที่ยังไม่เข้าใจ ท่านถึงบอกว่าเป็นการฝืนเป็นการทวนกระแส บุคคลที่สร้างบุญมาดี ตั้งแต่ภพก่อนมาสร้างต่ออยู่ปัจจุบันอีกก็ไปได้เร็วได้ไว ไม่มีข้อโต้แย้ง ถ้าแยกได้คลายได้ตามดูได้ละได้หนุนกำลังสติปัญญาไปทำหน้าที่แทนได้ ทีนี้ก็ไม่ปล่อยโอกาสทิ้งทั้งภายในภายนอกงานภารกิจภายในก็พยายามทำให้มันจบ งานสมมุติภายนอกนอกก็พยายามสร้างอานิสงส์สร้างบุญให้เต็มเปี่ยม เท่าที่โอกาสจะเอื้ออำนวยให้ ได้ทั้งสมมุติได้ทั้งวิมุตติ ก็มีแต่ความสุข บางคนก็หนักไม่เอาเบาไม่สู้ มีแต่หลบจะหลีก ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ใช้ตัวเองไม่เป็น ไปที่ไหนก็แบกแต่กองทุกข์ อยู่คนเดียวก็ทุกข์อยู่หลายคนก็ทุกข์ ถ้าไม่ต่อสู้กับความเป็นจริงแก้ไขความเป็นจริง ให้ใจของเราสงบสะอาดบริสุทธิ์อยู่กับขณะที่เรายังยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ขณะอยู่กับกองเพลิง ยืนเดินนั่งนอนจะพูดจะจาใจก็ต้องสงบจากการเกิด แยกต้องแยะต้องคลาย ต้องละต้องดับ ใจไม่มีกิเลสเขาก็สะอาดใจไม่เกิดเขาก็นิ่ง การเกิดของใจมันเร็วมันไว ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ บางทีก็เป็นเรื่องเป็นราวบางทีก็ไม่เป็นเรื่องเป็นราว เราก็ใช้สมถะเข้าไปหยุดเข้าไปดับ ขอให้เรารู้ให้ชัดเจนว่าอะไรคือสติที่เราสร้างขึ้นมา แล้วก็เอาไปใช้การใช้งานให้ได้ไม่ใช่ว่าทำปุ๊บมันได้ปั๊บ ถ้าเราเข้าใจในเรื่องจิตวิญญาณของเรารู้จักแก้ไข น้อมนำเอาปัญญาไปใช้ไปทำหน้าที่แทนได้ ก็จะส่งผลถึงวันข้างหน้า ไม่ใจของเราก็จะสงบตั้งมั่นขึ้นได้เร็วได้ไว ส่วนมากก็ทำด้วยความอยากทั้งอยากทั้งหวังทั้งยึด ในหลักธรรมท่านให้ละทั้งความอยากละทั้งความหวัง แต่การบริหารด้วยปัญญาให้มี รับผิดชอบด้วยปัญญาด้วยสติด้วยปัญญาเข้าไปทำหน้าที่แทน บางคนก็ปิดกั้นตัวเองว่าหมดสมัยไม่มีแล้ว นิพพานไม่มีแล้ว สมัยก่อนสามสิบกว่าปีก่อนพูดเรื่องนี้เนี่ยโดนโจมตีหนัก หมดสมัยไม่มีโอกาสไม่มีเวลา ไม่มีแล้ว มันไม่ใช่มีอยู่ทุกขณะทุกลมหายใจเข้าออก ก็ใจของเราเนี่ยไม่เกิดใจของเราปราศจากกิเลสใจของเราว่างจากความยึดมั่นถือมั่น รู้ให้ได้เข้าให้ถึงให้ประกาศด้วยตัวเองว่าใจของเราเป็นอะไรเป็นยังไงนะ นั่นแหละไม่ต้องจำเป็นต้องให้ไปเที่ยวให้คนเขาประกาศให้ เรารู้ใจของเราว่าใจของเราสะอาดบริสุทธิ์ใจของเราละความเกิดได้หรือไม่ละขันธ์ห้าได้หรือไม่ ใจของเราละความกลัวได้หรือเปล่า กิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นยังไงกิเลสเกิดขึ้นที่กายใจส่งเสริมหรือเปล่า ความอยากเกิดขึ้นที่ใจเรารู้จักหยุดรู้จักดับ ใช้ปัญญาแก้ไขตัวเองตลอดเวลา ก็จะประกาศเห็นด้วยตัวเอง ท่านถึงบอกว่าให้ บอกให้เชื่อ ปฏิบัติอย่างนี้ทำอย่างนี้ จิตใจของเรามีความแข็งกระด้างมีความอ่อนโยน เราต้องละเราต้องดับบวชเข้ามาแล้วก็เหมือนกันแทนที่จะขยันหมั่นเพียรในการขัดเกลากิเลสกับสร้างสะสมกิเลสน่าละอายนะพระเรา แต่ไม่รู้จักขัดเกลากิเลส ทีนี้จะเอาจะมีจะเป็นก็เป็นเรื่องของปัญญาทำหน้าที่ของปัญญา เข้ามาแล้วก็พยายาม ทำภารกิจของเราให้มันจบ มาก็หอบกิเลสเข้ามาปิดทับถมดวงใจของตัวเอง โอกาสเปิดการเวลาเปิดวันที่ห้าวันที่ห้าพฤษภา ตรงกับวัน ฉัตรมงคลหรือพืชมงคลนะ ฉัตรมงคลวันแรกนะขวัญหรือเปล่า วันที่ห้ามีผู้ใจบุญได้มาไถ่ชีวิตโคแม่ลูกหนึ่งคู่ กาดก็มาร่วมกันนะมาร่วมกันอนุโมทนาสาธุร่วมกัน เออวันที่หนึ่งมิถุนายนวันที่แจกทานนั้นก็ มีการบริจาคโลหิตอีกก็ขอเชิญพี่น้องเรามีโอกาสมาบริจาคโลหิตเนี่ย จะพยายาม ทุกสามเดือนจะให้รถมารับบริจาคโลหิตรถจากทางโรงพยาบาลมาได้ทำบุญ ให้ทุกคนได้ทำบุญกันบริจาคโลหิตช่วยทางโรงพยาบาลว่าโลหิตขาดแคลนกันเยอะอยู่ ก็จะพยายามทำ ทำบุญด้วยการบริจาคโลหิตด้วย ก่อนที่จะบริจาคโลหิตเราต้องพักผ่อนให้เต็มที่ไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ วันช่วงก่อนนั้นที่มารับบริจาคก็ได้เยอะอยู่ประมาณสักห้าสิบกว่าท่าน ที่ไปบริจาค ทีนี้ก็จะให้คุณหมอได้เอาทีมแพทย์ทีมอะไรเอาโต๊ะเตียงมาให้เพิ่มขึ้นอีกวันงานก็คงจะเยอะ มารับบริจาคมาบริจาคเลือดที่ วิหารศาลา ปางประสูติ ตั้งแต่เช้า ทั้งพระทั้งชีต่อไปข้างหน้าไม่ต้องไปโรงพยาบาลนะไปบริจาคให้ รอบริจาคกันที่ตรงนี้ได้เลย สัก สามเดือนหรือสองเดือนแล้วแต่พิจารณากันตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจของเราให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง กันเสียก่อนนะ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังหรือว่าไม่ตั้งแต่ไปนึกเอาไปคิดเอาแล้วก็วิ่งตามความนึกคิดปรุงแต่งของตัวเอง นั่นแหละเอาวิชาความหลงอยู่ตลอดเวลา เราถึงให้มาเจริญสติให้ได้ให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงแล้วก็ไปอบรมใจของเรา แจ้งให้ออกว่าอะไรคือส่วนของสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมา อะไรคือลักษณะของใจอะไรคือลักษณะของอาการของขันธ์ห้าเราจะได้ค่อยไล่เรียงลงไปเรื่อยๆส่วนใจนั้นเป็นบุญอยู่ตลอดเวลาฝักใฝ่ในบุญมีศรัทธา การกระทำการปฏิบัติในระดับของสมมุติ ก็อยู่ในกองบุญกองกุศลอยู่ แต่การเจริญสติตรงนี้แหละไม่ค่อยจะต่อเนื่องแล้วก็ไปเอาไปเอาปัญญาไปแก้ไขทั้งใจทั้งสมมุติมันก็เลยอีลงตุงนังไปทั้งก้อนผิดก็ผิดทั้งก้อนถูกก็ถูกทั้งก้อน นั่นก็เลย เป็นวงกลมหมุนกันไปกลิ้งกันไปอยู่อย่างนั้นในหลักธรรมท่านให้สังเกตท่านให้วิเคราะห์ถ้าใจคลายออกเหมือนกับตัดวงกลมได้ ถ้าเราไม่ตามทำความเข้าใจวงกลมก็ไม่มีโอกาสที่จะเชื่อมต่อกันได้ก็เรียกว่า แยกรูปแยกนามวิปัสสนาละกิเลสดับความเกิดคลายความหลง ละกิเลสให้มันหมดจดกำลังสติพุ่งแรงจนถึงจุดหมายปลายทางขัดเกลากิเลสออกให้มันหมด บริหาร ชีวิตด้วยปัญญาล้วนๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน การได้ยินได้ฟังได้อ่านก็มีกันทุกที่นั่นแหละ การทำความเข้าใจการสำรวจก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองให้ต่อเนื่องกันสติปัญญาที่เราสร้างขึ้นมานี่แหละเขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ คอยตรวจสอบใจของเรา อบรมใจของเราจนใจของเรามองเห็นความเป็นจริงแยกได้มองเห็นสติตามดูให้ใจรับรู้เห็นความเป็นจริงได้ เพียงแค่การเกิดของใจอัตตาก็เกิด ถึงไม่มีความโลภความโกรธความอยากเข้าไป เจือปนก็ช่างเราก็ต้องพยายาม พยายามแก้ไขชีวิตของเราเท่าที่ทำได้เท่าที่โอกาสเอื้ออำนวยทุกคนก็ ปฏิบัติกันมาดีแล้วแหละถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์แต่นี้กิเลสนี้มีมาทีหลังเราก็มาขัดเกลาออกให้ขัดเกลาเอาออกอีก จนไม่เหลือ จนบริหารด้วยปัญญา จะเอามากเอาน้อยทำมากทำน้อย ก็เป็นเรื่องของปัญญาบริหารสมมติให้มีความสงบความสุขก็ต้องพยายามกันไม่ว่าพระว่าโยมชี โอกาสสร้างบุญเราสร้างได้ตลอดเวลาตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่เพียงแค่ปรับแก้ไข จิตใจของเราให้อยู่ในกองบุญกองกุศลสมมติภายนอกเราก็มีความสุขในสิ่งที่เรามีเราเป็น ขยันหมั่นเพียรขึ้นไปเรื่อยๆมันก็จะสมบูรณ์แบบทั้งสมมุติทั้งวิมุตติ เราสนุกสร้างบุญโอกาสเปิดให้ตลอดเวลาทางวัดก็เปิดโอกาสให้กับทุกคนได้มาร่วมบุญกันจากกองน้อยๆก็เป็นบุญกองใหญ่มาหือมาฝากเอาไว้ในแผ่นดินฝากเอาไว้ในใจของเราทุกคน พวกแม่ชีต่างๆพากันทั้งชีทั้งญาติทั้งโยมบางว่างก็พากันไปรวมกันติดหินกาบที่ห้องน้ำให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะไม่ทันเสร็จก่อนวันที่หนึ่งมิถุนาได้ใช้การใช้งานใหญ่ กำแพงด้านนอกช่วยกันติดปิดหินกาบหินกาบที่เอามากองเอาไว้ทางฝั่งตะวันออก ช่วยกันติดไม่นานเดี๋ยวก็เสร็จเสร็จแล้วก็จะได้ใช้ประโยชน์ได้เยอะใครไปใครมาก็จะได้ไม่ได้ลำบากเรื่องห้องส้วมห้องน้ำนี่ลำบากมากจริงๆไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ความสะอาดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเราก็ช่วยกัน ถ้าคนเราไม่มีความเป็นระเบียบในตัวเองแล้วมันก็ยากถ้าคนเรามีความเป็นระเบียบในตัวเราแล้วก็ มันก็จะล้นออกไปสู่ภายนอกการฝึกหัดปฏิบัติใจ มันก็จะไปได้เร็วได้ไวความเป็นระเบียบให้เราทำจากภายในส่งสู่ภายนอกจากภายนอกเข้าสู่ภายในมองข้างบนข้างล่างมองกลางใจของตัวเรา เราได้ ทำประโยชน์ให้กับตัวเราให้กับคนอื่นใจของเราผักใสหรือไม่อคติหรือเปล่าเพ่งโทษหรือไม่ เราก็จะได้แก้ไขใจเราเราก็จะได้ปฏิบัติสิ่งเล็กๆน้อยๆนั่นแหละตื่นขึ้นมาสติรู้ใจตากระทบรูปหูกระทบเสียงจะเข้าห้องส้วมห้องน้ำใจของเราเป็นอย่างไรกำลังสติเรามันสังเกตมันวิเคราะห์ส่วนมากก็มีตั้งแต่ใจไปนึกเอาก่อนขันธ์ห้ามาคิดมาปรุงมาแต่งก่อนเพราะว่าความเคยชินเก่าๆความหลงถึงได้เกิดมาเป็นมนุษย์เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ก็ยังหลงนะหลงมาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์ ในภพของมนุษย์ใจยังไปต่ออีกยังคิดยังปรุงแต่งยังเป็นทาสของกิเลสอีก เราต้องมาขัดมาเกลามาคลายออกขณะที่ยังอาศัยกายอยู่นี่แหละ ในกายเนื้อของมนุษย์นี่แหละภพภูมิอื่นก็ลำบากพระพุทธองค์ท่านถึงได้มาเกิดอยู่ในภพของมนุษย์แล้วก็มาค้นพบมา ขัดเกลามาแยกแยะแล้วก็เปิดเผยให้สัตว์โลกได้เดินตามว่ากายของเรานี่มีอะไรที่ว่าเป็นกองเป็นขันกิเลสหยาบกิเลสละเอียดพวกอะไรต่างๆนิวรณ์ธรรมมลทินท่านบัญญัติเอาไว้ให้ปฏิบัติตามให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา คือลักษณะอาการหน้าตาอย่างนั้นหน้าตาอย่างนี้ มีหมด เว้นเสียแต่ว่าพวกเราจะเจริญสติเข้าไปค้นคว้าให้ถึง ฐานเดิมของใจหรือไม่เท่านั้นเอง แต่การสร้างบุญสร้างอานิสงส์ก็มีกันอยู่ถึงเวลามันก็ต้องถึงจุดหมายไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วไม่ถึงวันนี้ก็ถึงพรุ่งถึงพรุ่งนี้ไม่ถึงพรุ่งนี้ก็เดือนหน้าปีหน้าไม่ถึงจริงๆสิ่งที่พวกเราทำจะไปต่อเอาภพหน้าอย่าไปอย่าทิ้งบุญเด็ดขาด พยายามให้ใจของเราอยู่ในกองบุญเอาไว้บุญมากบุญน้อยทำมากทำน้อยก็เป็นอานิสงส์ของเราอย่าไปปิดกั้นตัวเราเองอย่าไปปิดกั้นตัวคนอื่นเห็นคนอื่นทำแล้วก็พลอยอนุโมทนาสาธุด้วย อยากจะถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วได้ไวก็ต้องขัดเกลากิเลสออกให้อีกจนดับความเกิดได้อีกจนมองเห็นหนทางเดินอีกว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิดกันอาสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันสักนิดหนึ่งก็ยังดีนะ ไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสารต่อทำความเข้าใจนะหลวงพ่อเพียงแค่เล่าให้ฟัง ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกันนะมีผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่